ดูอะไรอยู่ได้ไรสาระปิดนะ จะไปไหนผมไม่รู้ัยุสเนมอะไรธนาก็พีพีใช่ไหมพีครับตัวพีครับวอรวดล่ะหนึ่งขอบคุณครับพี่ ถ้ามันปลอมอะฮะนี่มันทุงทุงทุงซาฮูล่าพวกมึงพวกมึง,งโง่วะเนี่ยน้องไปด่าเขาลู่นกไฟน้องก็ปลอมนะครับเอา้าใช้รูปจริงก็ด่าคนไม่ได้ สวัสดีฮะเพื่อนชาวเน็ตน่ารักตลกแล้วปุมึงบ้ามาเดีย๋ยหมาบ้านมึงด่พูดได้เจ้าของก็พูดอยู่น,นู่นคอมเมนต์แบบนี้ไม่สร้างสรรค์เลยนะคะไปดีกว่าฮะ นี่คือรูปที่ยืนยันว่ามันคือ U F O รู้จักที่ผมขี้อยู่นะครับคล้องขาอ้กมือมึงเอามือข้างไหนถ่ายเนี่ยมือข้างซ้ายของผมอ่ะทั้งเก็บมือซ้ายไว้ล้างตูดเถอะเฮ้ยนี่ผมคุณรู้จักไม่ดีนี่ไม่จะทำไมเดี๋ยวผมฟ้องคาร์บอลไม่ผมเพาะเดี๋ยวผมฟ้องคาร์บอลมึงไปพูดได้ชัดก่อนแล้วก็มาฟ้องกูจำไว้จำไว้จำไว้นะจำไว้นะ <laughs> มีก็ามาเต้นอีกแล้วที่ท่าแบบนี้ใครๆเขาก็เต้นได้ปะปะะ้าไหลวะเพิ่งจะคอมเมนต์หนึ่งป<ะ>้าเจน ตอนนี้ปารู้แล้วว่าความไม่สาระมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะดูอะไรืมีคนเชื่อว่าโอมีอยู่จริงวันนี้เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ฮะแต่มาไร้สาระที่มีคนจะตัดสินความชอบของคนนึ่นเขาและนี่อาจจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุด ถ้าเราไม่ลองเปิดใจ <c oughs> ที่จะอยู่วงเดียวกันป๊าป๊าไม่สสนคแจ็คก,กรลิ ที่สนั่นใจเป็นแบบวง ฉันเข้าใจอะไรอะไรก็วงเดียวกันวงเดียวกันไม่สนักแจ็กกริงมีสองรถให้เลือกอร่อยสนุกทุกวง